ลูกสาวไม่อยู่ ยาฮู สนุกจัง เปิดเรื่องมาที่นางเอกของเรากำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ แล้วหนังก็เล่าว่านางเอกเนี่ยเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะแฟนของเธอเนี่ยได้จากไปนานแล้ว ตัวเธอมีลูกสาวคนหนึ่ง แล้วลูกสาวเธอเพิ่งจะแต่งงาน หลังจากแต่งงานลูกสาวก็พาแฟนเข้ามาอยู่ในบ้านนางเอก ทำให้บ้านเนี่ยมีอยู่กันทั้งหมดสามคน ก็คือนางเอก ลูกสาวนางเอก แล้วก็แฟนลูกสาวนางเอก และแฟนลูกสาวนางเอกคนนี้เนี่ยก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับ หนังตัดมาอีกวัน พระเอกกับลูกสาวกำลังนั่งกินอาหารเช้ากันอยู่ แล้วนางเอกก็ยกกาแฟมาเสิร์ฟให้ทั้งคู่ แล้วลูกสาวกับพระเอกก็คุยเล่นหยอกล้อกันอย่างมีความสุข นางเอกที่นั่งดูอยู่ก็อดอิจฉาไม่ได้ เพราะว่าแฟนของเธอเนี่ยจากไปนานแล้ว กินไปสักพัก ลูกสาวก็นึกขึ้นได้ว่ามีงานต้องรีบไปทำตอนเช้าเธอเลยรีบดูเวลา แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยไปทำงานสายแล้ว เลยรีบลุกออกไปทำงานแล้วก็บอกนางเอกว่าให้เก็บอาหารไว้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะกลับมากินตอนเย็น นางเอกยังไม่ทันตอบอะไร ลูกสาวก็ออกจากบ้านไปแล้ว สักพักพระเอกก็ลุกขึ้นแล้วก็จะออกไปทำงานเหมือนกัน แต่ก่อนพระเอกจะออกไปเนี่ย พระเอกก็บอกนางเอกว่า เออขอบคุณมากนะครับ ที่คอยดูแลผม ผมเกรงใจมากเลย นางเอกก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็รีบไล่ให้พระเอกเนี่ยออกไปทำงาน เดี๋ยวจะขึ้นรถไฟไม่ทัน แต่หลังจากพระเอกเดินออกไปแล้ว สีหน้าและสายตาของนางเอกมันก็แสดงให้เห็นถึงความเหงาและเบื่อมากๆเลย เพราะทุกวันเนี่ยเธออยู่แต่บ้านทำงานบ้านอย่างเดียว เพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยมี มีแต่ลูกสาวกับพระเอกนี่แหละ แต่หลังจากลูกสาวแต่งงานนางเอกก็ได้คุยกับลูกสาวน้อยลง แล้วหนังก็ตัดมาตอนกลางคืน ระหว่างที่กำลังนอนอยู่ นางเอกก็ได้ยินเสียงลูกสาวกับพระเอกเนี่ยพูดคุยหยอกล้อกันอย่างมีความสุข นางเอกได้ยินแบบนี้ทุกคืน แล้วนางเอกก็เลยลงไปดื่มน้ำข้างล่าง แต่หลังจากดื่มน้ำเสร็จกำลังจะเดินกลับขึ้นมาบนห้องเนี่ย นางเอกก็ได้ยินเสียงสัตว์ร้ายกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดอย่างกับหนังอังกอร์ในห้องของลูกสาว นางเอกก็เลยตัดสินใจเดินมาดู หลังจากเห็นก็ทำให้เธอควบคุมตัวเองไม่อยู่เลยทีเดียว แล้วหนังก็ตัดมาอีกวัน วันนี้เนี่ยลูกสาวของเธอต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด ส่วนพระเอกเนี่ยไม่ได้ไปด้วย พระเอกก็เลยมาส่งลูกสาวนางเอกที่หน้าบ้าน หลังจากส่งเสร็จแล้วเนี่ยพระเอกก็เห็นนางเอกสีหน้าเครียดๆก็เลยบอกว่าให้นางเอกหาอะไรที่มีความสุขทำบ้าง วันๆทำแต่ความสะอาดบ้านน่าเบื่อจะตาย นางเอกก็เลยบอกพระเอกว่า งั้นเหรอ เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงพวกเธอกลายร่างเป็นอังกอร์กันในห้องด้วยนะ พระเอกก็ช็อกไปพักหนึ่งแล้วก็รีบบอกนางเอกว่า สงสัยเสียงดังไปนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก แต่นางเอกเธอก็ไม่ได้โกรธครับ มันเลยยิ่งทำให้พระเอกงงมากกว่าเดิมอีก แล้วหนังก็กินเวลาไปนานเลยแหละครับ แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ